สวัสดีครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวนี้นะฮะผมจะพามาทดสอบปืน Glock 42 นะครับจากค่าย Umarex นะครับ หน้าตากล่องเขาจะเป็นแบบนี้นะครับก็มีของเข้ามาไม่เยอะนะเข้ามานิดหน่อยประมาณสัก 5-6 ตัวในช่วงนี้นะครับก็เป็น Glock 42 ขนาดลูก 6 มิลนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ใช้แก๊สแบบแก๊สเติมกระป๋องปกตินะครับตัวนี้เป็นระบบ blowback นะ จาก ที่ได้ออเดอร์สินค้าเข้ามานะครับหน้าตากล่องก็จะประมาณนี้นะครับเป็นงานจาก Umarex นะครับ Umarex นี่ งานจากค่าย Umarex ก็จะเป็น Umarex ใน part ของ Make in ไต้หวันนะครับก็ ลิขสิทธิ์ของ Umarex เนี่ยเป็นงานจากเยอรมนีนะครับแล้วก็ตัวผู้ผลิตก็ถูกผลิตที่ไต้หวันนะครับไต้หวันเป็นผู้ผลิตให้ แกะกล่องมันก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับจะมีน้ำมันมาเยอะนิดนึงนะครับเขาจะใส่ซิลิโคนแล้วก็เซ็ตมาจากโรงงาน แล้วก็นอกจากมีตัวปืนกับแมกกาซีนแล้วเราเจอกับคู่มือนะครับ คู่มือของเขา ซึ่งในคู่มือก็จะบอกรายละเอียดในการ นะครับในการเล็งในการใช้งานในการเล่นนะครับ วิธีการเติมแก๊สวิธีการถอดสไลด์นะครับวิธีการเติมลูกนะครับก็บอกตำแหน่งของวาล์วจ่ายวาล์วเติม ก็เป็นคู่มือที่บอกรายละเอียดมาค่อนข้างดีนะครับ ข้างกล่องก็จะบอกรายละเอียดในส่วนของ นะครับ ค่อนข้างละเอียดเลยนะในส่วนของนี่ครับวิธีการเล่นวิธีการใช้แก๊สนะครับวิธีการปรับจูนนะวิธีการปรับ hop up นะครับวิธีการใส่ลูกก็รายละเอียดจะบอกมาค่อนข้างดีนะสำหรับ Umarex นี่เป็นคู่มือภาษา ไต้หวันนะครับก็จะมีคำว่า Make in ไต้หวัน ซึ่งลิขสิทธิ์อย่างที่บอกครับเป็นลิขสิทธิ์จากประเทศผู้ผลิตคือ Umarex เยอรมนีนะครับ ตัวปืนก็จะได้ license ในการผลิตในเรื่องของรายละเอียดคำว่า Glock นะโลโก้ของ Glock แล้วก็ตัวเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ดน้ำมันเอาก่อน โลโก้ของ Glock นะครับแล้วก็รหัสรุ่น 42 USA จุด3 380 Auto นะครับก็มีโลโก้ของ Glock ตรงด้ามทั้งซ้ายและขวานะครับ ด้านขวาก็จะเป็นพวก license Make in ของ Glock ตรงนี้นะครับแล้วก็ ด้าม ตรงส้นแม็กนะครับส้นแม็กก็มีคำว่า Glock ปืนค่อนข้าง size compact มากๆนะครับก็เล็กนิดเดียว สำหรับปืนจริง Glock 12 ตัวนี้มิติจะ ได้ลิขสิทธิ์ในการผลิตนะครับจะเทียบเท่ากับปืนจริงเกือบทุกอย่างเลยนะส่วนหน้าส่วนหลัง เป็นลักษณะแบบนี้นะครับส่วนหลังเป็นตัว U ตัวหน้าเป็นจุดไข่ปลา1จุด ปุ่มปลดแม็กนะฮะ ก็จะเป็นลาย คล้ายๆลาย Gen 4 นะครับเป็นลาย Gen 4 ปุ่มใหญ่เนาะแม็กก็จะเป็นแม็กลักษณะแบบนี้นะครับเติมก็จะไม่ได้เติมที่ตูดตรงนี้แล้วนะเติมก็จะเติมด้านหลังแม็กตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นวาล์วจ่าย บรรจุลูกกระสุนอยู่13 นัดนะครับ ลำกล้องสไลด์แบบบางๆ ตัวสไลด์นะครับตัวสไลด์ปืน Glock ตัวนี้สไลด์นะครับสไลด์เป็นสไลด์ ข้างกล่องเขาบอกเป็นชิวหรือสไลด์โลหะลำกล้องก็เป็นลำกล้องโลหะนะครับ guide rod เป็น guide rod 2ชั้นแต่เฟรมล่างเหมือนกับปืนจริงนะครับเฟรมล่างจะเป็นเฟรมพลาสติกหรือเฟรม โพลีคาร์บอเนตหรือว่า โพลิเมอร์นะครับโพลิเมอร์เฟรมโพลิเมอร์หรือเฟรมพลาสติกนั่นเองนะครับปืนจริงก็เป็นพลาสติกนะปืนจริงก็เป็นพลาสติกนะครับ ตัวปืนวิธีการถอดก็คล้ายๆกับปืนจริงทุกอย่างเลยฮะแกะตัวนี้ กดตัวนี้นะครับซ้ายขวา ดึงถอยหลังนิดนึง กดซ้ายขวาดึงถอยหลัง ดึงสไลด์ถอยหลังไว้ก่อนก็ได้ครับแล้วก็กดตรงนี้กดปุ่มค้างสไลด์คล้ายๆปืนจริงนะกดปุ่มปล่อยสไลด์นะครับแล้วก็ปลด แล้วเวลาดันออกนะต้อง กดให้ลึกนิดนะฮะแล้วก็ ขออนุญาตจับซ้ายขวาให้มันตรงก่อน มันจะเป็นท่านี้ครับ ประมาณนี้ อ่ะออกละ คือมันเล็กเล็กมากๆนะฮะมันบางมากๆมือเล็บผมเนี่ยกดแทบไม่โดนนะเนี่ยเวลาเรากดซ้ายกับขวาเนี่ยตัวล็อกสไลด์มันจะลดตัวลงไปแบบนี้ เราถึงจะปล่อยสไลด์ออกได้เวลามันล็อกมันจะล็อกอยู่ตำแหน่งนี้ครับ ตำแหน่งหน้าเรือน hop ตัวนี้ ก็เวลาถอดออกมานะครับเราจะเจอกับตัว guide rod ที่เป็น guide rod แบบ นี้นะฮะ สปริง recoil คืนสไลด์เป็น2ชั้น ตัวท่อนอกหรือตัวลำกล้องนะครับ ตัวลำกล้องก็เก็บรายละเอียดมาดีนะฮะ มีคำว่า.380 Auto นะครับมีโลโก้ของ Glock USA อยู่นี้ด้วยนะทำมาคล้ายคลึงกับปืนจริงนะ ตัวเรือน hop สามารถปรับ hop up ได้นะฮะมีเฟืองสำหรับดัน ปรับหมุนนะครับปรับการ spin ของลูกเนาะดันหน้าดันหลังดันไปทางด้านหน้านี่ลูกเหินนะครับดันมาด้านหลังนี่ลูกมุดอย่างนี้นะครับ ขออภัยดันมาทางด้านหลังนะครับทางลูกสูบดันมาทางลูกสูบทางนี้นะ ก็ลูกมันจะเหินนะครับเหินขึ้นแบบนี้ถ้าเกิดมันเหินเกินไปแล้วก็ปรับไปทางหน้านะลูกก็จะมุดลง ก็ประมาณนี้นะครับ ตัว เขาเรียกว่าตัว ท่อนอกกับตัวเรือน hop เนี่ยมีสปริงอยู่ตัวหนึ่งนะครับใช้ในการ นะครับในการป้อนลูกนะหรือปรับ recoil อย่างนี้นะครับ ชุดลั่นไกจะเป็นชุดลั่นไก แบบ ก็งานดีนะครับอลูมิเนียมชุดลั่นไกคล้ายๆกับปืน Glock ทั่วไปเลยชุดลั่นไกเล็กๆแต่มีตัว reset ไกมี hammer ในการฟาด นกสับนะครับประมาณนี้ อ่ะโอเคนี่ก็ประมาณนี้นะฮะงาน ค่อนข้างดีแล้วก็มีลูกสูบที่เป็นลูกสูบ ตัวนี้นะครับลูกสูบของ Glock Umarex เป็นลูกสูบพลาสติกนะครับงาน BB gun เนี่ยประกอบไปด้วยเหล็กยางและพลาสติกนะครับลูกยางอยู่ด้านหลังตัวนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นลูกยางแบบสี่เหลี่ยมนะ ครับประมาณนี้ ก็ ดึงมาแล้วดันกลับประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ไหนๆก็ถอดละ รู้สึกว่าตัวนี้เป็นซิลิโคนนะรู้สึกว่าหลังลูกสูบนี้จะ ไม่ค่อยมี น้ำมันซิลิโคนหล่อลื่นสักเท่าไหร่ ขออนุญาตฉีดเข้าไปก่อนนะครับปืนใหม่เนาะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเรื่องความแรงกันนะครับวิธีการประกอบกลับก็อย่างนี้ครับ ใส่ ลำกล้องเข้าไปวาง guide rod ดัน ตัว pin ของ guide rod นะครับตรงหน้าเรือน hop จะมีหมุดเล็กๆนะครับเอาให้เข้ากับตัวนี้ครับสังเกตเดือยเล็กๆตัวนี้ เอาให้เข้ากับตัวเรือน hop นะครับขยับ ปักนี่ตรงละ ตัวซิลิโคนที่ผมกำลังฉีดอยู่เนี่ยจริงๆแล้วโรงงานก็ใส่มาแล้วบางส่วนนะครับแต่ผมใส่เสริมเข้าไปอีก เพื่อความหล่อลื่นนะป้องกันสนิมไล่ความชื้นแล้วทำให้ปืนสวยงามเงางามเวลาใส่กลับก็ค่อยๆนะฮะใส่ให้มันตรงล็อก มันเป็นปืนเล็กเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ มันจะเขาเรียกว่า มันจะต้องตรงตำแหน่งนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันออกแบบมาแบบบางมากๆได้ละ คือเวลาใส่กลับเนี่ยก็ต้องดึงลงด้วยนะครับดึง เวลาออกก็เหมือนเดิมครับกดอย่างนี้ท่านี้จะง่ายดันออก เวลาใส่กลับก็ท่านี้จะง่าย ก็จับดึงนะฮะดึงด้วยนะ ดึง ตอนเอาเข้ากับตอนออกใช้ลักษณะในการดึงตัวเขี้ยวล็อกเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับ ก็จะออกเป็นปืนแนวสะสมซะส่วนใหญ่นะเพื่อนๆนะตัว GLOCK 42เนี่ย ความแรงก็ไม่ได้แรงมากนะน่าจะแรงสัก200นิดๆในเรื่องของความแรงก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นปืนออกแนวสะสมแนวเก็บ นะแนวเก็บสะสมแนวพกซ่อน สำหรับปืนจริงก็เป็นปืนที่ขายดีรุ่นหนึ่งนะฮะจากข้อมูลที่เราดูใน YouTube กันมาสำหรับปืนจริงนะสำหรับบีบีกันก็ ของเนี่ยเข้ามาไม่เยอะนะของนี่เข้ามาไม่เยอะ ก็ในส่วนนี้1ปืน1แมกกาซีนเนี่ยมันจะได้จากโรงงานมาแบบนี้นะครับได้จากโรงงานมาแบบนี้และในเรื่องของแก๊สแล้วก็ลูกซิลิโคนที่ผมใส่อยู่เมื่อกี้แล้วก็ speed loader เนี่ยต้องซื้อเสริม เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าไม่มีแถม นะไม่มีแถมให้ ในส่วนนี้นะครับ ใครที่ชอบก๊อกตัวนี้เพื่อนๆสามารถแคปหน้าจอได้นะครับแคปหน้าจอได้ปืนเป็นปืนที่จริงๆแล้วในรอบที่แล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆนะครับของเข้ามาเมื่อประมาณสัก3-4 เดือนที่แล้วทีหนึ่งนะแต่ผมได้มาก็ประมาณนี้ 5-6 ตัวแล้วก็ได้ทำรีวิวที่เป็นรีวิวทดสอบสินค้าที่มาใหม่เท่านั้นนะครับผมไม่ได้ทำรีวิวแบบ ผลลักษณะแบบนี้นะครับแกะถอดดูขนาดน้ำหนักแล้วก็ทดสอบความเร็วกระสุนให้นะครับดังนั้นในรอบที่แล้วเนี่ยไม่ได้ทำรีวิวก็เพื่อนๆครับก็หมดเร็วมากนะข้อส่วนใหญ่เพื่อนๆดูจากรีวิวที่เป็นรีวิวอัปเดตสินค้าที่มาใหม่เนาะ ตัว เซตราคาชุดพร้อมเล่นวันนี้นะครับ เพื่อนๆถ้าชอบนะฮะก็แคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับ ราคา Glock ตัวนี้นะครับ Glock 42 เดี๋ยวผมทำราคาให้เป็นราคาไม่แรงนะ ราคาพิเศษ G42 ตกอยู่ 4,800 บาทครับเพื่อนๆครับ ตัวปืนวันนี้นะ 4,800 บาท คือเอาละมันเป็นงานที่ เป็นงานเยอรมันนะครับลิขสิทธิ์เยอรมันที่ได้รับลิขสิทธิ์ license ในการผลิต ทั้งซ้ายและขวาทั้งด้าม ทั้งต้นแม็ก มีโลโก้ของ Glock นะครับ license ของบริษัท Glock ทั้งหมดนะครับทำออกมาเหมือนจริงทุกมิตินะขนาดน้ำหนัก และราคาในราคาขนาดนี้ที่เป็นราคาที่ 4,800 บาทเนี่ยไม่แรงแล้วครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะมีรีวิวตัว UMAREX ที่เป็นตัวลูกโม่คาวบอยด้วยนะครับ วันนี้นะอันนี้แจ้งราคาก่อน ราคา 4,800 บาท ในชุดอุปกรณ์ตรงนี้ยังไม่รวมแก๊สลูกซิลิโคน speed loader นะครับ เฉพาะตัวปืนเนี่ย 4,800 แบบ box set แบบนี้นะอ่ะแล้วก็ในส่วนของ แก๊สลูกซิลิโคนวันนี้เดี๋ยวทับโปรไป แก๊สเนี่ย ก็เป็นแก๊ส200ตัว 12 kg นะครับ 250 บาท ตัวลูกกระสุนเนี่ยปกติแล้วถุง 250 บาทเอาไป 200 นะครับ ในส่วนของซิลิโคนปกติ 250 เหลือ นะซื้อพร้อมเป็นเซ็ตนะ 150 บาทนะครับ แล้วก็ speed loader ปกติ 150 บาท เหลือ 100 เดียว นะครับ ก็จะเป็น 4,800 บาท บวก ตัวนี้ 250 นะครับ บวกลูกนะครับ200ซิลิโคนเอา 150 บาทนะครับ แล้วก็ speed loader 100 บาท เบ็ดเสร็จชุดนี้จะตกอยู่ที่ 5,500 บาท มีค่าขนส่งเคอรี่อยู่100เดียวครับ 100เบ็ดเสร็จเพื่อนๆจะจบชุดพร้อมเล่นตรงนี้นะครับ อยู่ที่ 5,600 บาท อ่ะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูเรื่องน้ำหนักกัน นะฮะน้ำหนักกัน
369 กรัม
เล็กมาก เล็กน่ารักมาก 369 300 ประมาณ 369 หรือ 370 นะครับ 370 กรัมอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะ มาดูวิธีการเล่นนะครับ วิธีการเล่นก็ง่ายๆครับ เดี๋ยวเอาแก๊สที่ผม แกะแล้วดีกว่า อันนี้เป็นเซตเอามาให้ดูเนาะ วิธีการเล่นนะครับง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อน เวลาเติมต้องเติมแบบนี้นะ เพื่อนๆเอาแม็กมาเติมแบบนี้ไม่ได้นะครับ ควรจะเติมแบบนี้เท่านั้นนะครับ เอาคือคว่ำหัวกระป๋องลงแล้วกดลงมาที่แมกกาซีนแบบนี้ โอเค แก๊สเข้าปกติดีนะครับ ปืนใหม่ เวลาเติมนะครับ เนื่องจากเป็นแม็กเล็กนะครับ ก็ กดลงไปตรงๆแบบนี้นะครับ นับในใจสัก 3 วินาทีนะฮะ เติมสัก 4 ครั้ง 3-4 ครั้งก็เต็มแล้วนะ 1 2 3 4 5 นี่ครับ 2 ละ 1 2 3 4 5 3 1 2 3 4 5 อ่ะ ประมาณนี้ครับ สัก 3-4 ครั้ง ลูกกระสุนเดี๋ยวผมจะ เอาเป็นว่าผมแกะใหม่ แกะเป็นลูกถุงใหม่เลยนะครับ 0.20 กรัมนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวใช้ speed loader นะครับ คือจะใช้มือหยอดก็ได้นะเพื่อนๆนะ แต่ว่าบางทีเราเอามือหยอดอย่างเงี้ย ผมก็จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบางทีเอามือหยอดเนี่ย เรากดอย่างเงี้ย กลัวปากแม็กมันจะแตกนะครับ เพราะว่าปากแม็กนี่มีราคาอยู่นะ ถ้าใช้ speed loader เราก็แค่เปิด speed loader แล้วก็เอาลูกหยอดลงตรง speed loader ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝา ดึงเอาใช้ปลายเล็บจิกตรงนี้แล้วสไลด์ลงมานะครับ แล้วก็กดลงตรงนี้ครับ เนี่ยประมาณนี้เต็มละ เต็มเลยนะครับ 13 นัดนะครับบรรจุ 2 4 6 8 10 12 13 13 ตรงปากแม็กนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ประมาณ 370 เนาะ ความยาวตัวสไลด์นะครับ 14 เซนติเมตรหรือประมาณ 5 นิ้วครึ่งนะครับ ตัวลำกล้องตัวปืน ลำกล้องจะเป็นลำกล้องขนาด 3 นิ้วนะครับ 3 นิ้วประมาณนี้ โอเค มาดูความแรงกันครับ เล็กน่ารักมากเดี๋ยวเปิดเครื่องวัดก่อนนะครับ ผมเพิ่งรีวิวครั้งแรกนะสำหรับตัวนี้ผมคาดว่าน่าจะสัก 200 ความแรง เดี๋ยวลองดูกันนะครับ 200 กว่าๆเนาะ 240 นะครับ ความแรง 243 ขออีกนัดนะครับโดนเซ็นเซอร์นะครับ ห่างไม่ 242 ปิดเครื่องวัดนะครับ ก็โอเคนะ เล็กน่ารัก recoil นุ่มนวลนะครับ อ่ะ ประมาณนี้หมดละ ยิงไป1แม็ก ขอลองอีกสักแม็กนะครับ เห็นไหมพอมี speed loader เราก็จะโหลดลูกได้ค่อนข้างเร็ว ยิงครั้งต่อไปใส่แม็กเข้าไป ปลดคันค้างสไลด์นะครับ ปลดปั๊บยิงต่อได้เลย หมด น่าจะได้ถึง 3 แม็กนะ คาดว่านะครับ อันนี้ก็คือที่สไลด์ไม่แขวนเพราะว่าแก๊สตัวนี้อ่อนแล้วนะครับ เนี่ยหมดละ หมดเลยเป็นอย่างนี้นะครับ สรุปเลยนะสำหรับ Glock UMAREX ตัวนี้นะครับ Glock 42 งานจากค่าย UMAREX เติมแก๊สโดยเฉลี่ยแล้ว1แมกกาซีนเต็มๆเนี่ย ก็ยิงได้ประมาณ 3 แมกกาซีน พอเข้าแมกกาซีนที่ 4 เพื่อนๆก็เติมแก๊สใหม่แล้วก็เติมลูกใหม่แล้วก็ยิงนะครับ ถ้าเติมอย่างนี้แม็กละ 13 นัดยิงโดยเฉลี่ยประมาณ 3 แม็ก 33 นะครับ ก็ประมาณ 39 นัดโดยเฉลี่ยต่อ 1 แม็ก ก็ถ้าเป็นของ Glock ที่เป็น Glock 17 18 ที่เติมได้24 นัดก็อยู่ประมาณ 2 แม็ก แต่เจ้าตัวนี้ยิงอยู่ประมาณ 3 แม็กก็ใช้ได้นะสำหรับการเติมแก๊ส 1 ครั้ง และผมขอแนะนำว่าเพื่อนๆท่านใดที่มีปืนจริงตัวนี้อยู่ แล้วก็ อยากจะเอาไปซ้อมไดไฟหรือเอาไปซ้อมยิง นะเพื่อทำความคุ้นเคยกับปืนนะยิง recoil อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ถือว่าเหมาะสมนะราคาอาจจะเล็กนิดเดียวนะอาจจะแลส่วนตัวผมนะผมอาจจะว่าแลดูแรงนิดนึงนะในราคา 4,800 บาทแต่ เราจะได้เรื่องของ โลโก้ตาปั๊มขนาดมิติน้ำหนักนะครับในราคา 4,800 บาทนี้ผมว่าไม่แพงแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถซื้อได้และจับต้องได้ในราคาที่ เป็นงานคุณภาพเกรด high-end นะฮะสำหรับตัว Glock 42 แต่โดยส่วนตัวนะผมว่าถ้าจะเอาไปยิงหนักๆอาจจะสู้ตัวใหญ่ไม่ได้นะครับเพราะว่าปืนไม่ได้แรงมากนะก็เป็นปืนออกแนวสะสมซะส่วนใหญ่นะครับย้ำอีกครั้งนึงครับราคาปืน 4,800 ชุดพร้อมเล่นตัวนี้ มันตกอยู่ที่ 800 นะฮะก็คือมันเป็นโปรปกติแล้วชุดพร้อมเล่นรวมส่งจะอยู่ที่ 1,100 บาทชุดนี้วันนี้ลดไปอยู่ประมาณ300 บาทก็250 200นะครับ200เดี๋ยว250 200อันนี้150นะจาก250นะแล้วก็ speed loader เนี่ย100เดียวถ้าเข้าส่งขอ100เดียวนะครับเบ็ดเสร็จจะตกอยู่ที่ประมาณ 5,600 บาทสำหรับรีวิวนี้ต้องขอจบลงถึงที่นี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับรีวิวนี้นะแล้วก็เพื่อนๆท่านใดที่สนใจแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นนะครับแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้นะเพื่อนๆนะครับจะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นเพื่อนๆสนใจอยากสั่งซื้อทาง Facebook จะมีลิงก์ของ Facebook อยู่ ใครสนใจทาง LINE ก็จะมีลิงก์ของ LINE อยู่ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่อยากซื้อผ่าน Shopee และ Lazada นะครับมีลิงก์อยู่เช่นเดียวกันเดี๋ยวแอดมินจะลงทาง Lazada ให้แล้วเพื่อนๆให้ไปกดซื้อเอาก็ได้แล้วกันนะครับใน Lazada ก็จะมีเลือกซื้อแต่ปืนอย่างเดียวก็ได้หรือจะซื้อแต่ ปืนกับแก๊สกับลูกเดี๋ยวมีให้เลือกซื้อนะครับในส่วนของการทักแชทมาทาง Facebook หรือ Line นะอันนี้จะเป็นแบบระบบโอนเข้ามาแล้วเราส่งทันทีเลยนะครับวันนี้ช่างยนต์ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมจนจบครับขอบคุณครับสวัสดีครับ